สวัสดีค่ะ นี่เป็นดราฟต์คลิปกลุ่มของหมีขอนะคะ จะเป็นเรื่องของการนอนไม่หลับของลุงพลค่ะ ในฉากแรกนะคะ จะเป็นฉากที่มีการแนะนำลุงพล และแสดงให้เห็นว่าลุงพลมีปัญหานอนไม่หลับ โดยลุงพลจะนั่งอยู่ที่บ้านดูโทรทัศน์ไม่มีสมาธิ มีสีหน้าเคร่งเครียด และมีการถอนหายใจนะคะ พอตกดึกเข้าลุงพลจะนอนพลิกตัวไปมา นอนไม่หลับ หยิบมือถือขึ้นมาโชว์เวลาตี 2:45 นาที หลังจากนั้นลุงพลจะทำการเปิดบทสวดมนต์นะคะ เพื่อให้สมองโฟกัสและจะได้หลับไปค่ะ ในฉากนี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่าลุงพลมีปัญหานอนไม่หลับจนต้องพึ่งบทสวดมนต์เพื่อนอนนะคะ ในฉากที่ 2 และฉากที่ 3 นะคะ จะเป็นฉากที่ลุงพลไปพบแพทย์และได้รับคำแนะนำจากแพทย์นะคะ เมื่อเข้าไปที่คลินิกนะคะ คุณหมอจะให้ลุงพลนั่งและเล่าถึงปัญหานะคะ พอลุงพลเล่าถึงปัญหาว่าลุงพลมีอาการนอนไม่หลับมาอย่างยาวนาน คุณหมอจึงได้ให้คำแนะนำว่าให้ใช้วิธีผ่อนคลายฟังเสียงธรรมชาติ และจะแนะนำเตียงนอนอัจฉริยะให้แก่ลุงพล ซึ่งเตียงนี้จะถูกออกแบบโดยนักศึกษา ออกแบบมาเพื่อปรับปรุงคุณภาพการนอนหลับ จะมีระบบปรับแสงเสียงและอุณหภูมิที่เหมาะสม รวมถึงการตรวจจับการหายใจและการเคลื่อนไหวตลอดคืน เพื่อให้ลุงพลผ่อนคลายนะคะ และสามารถหลับได้ลึกมากยิ่งขึ้น และไม่มีความกังวลนะคะ ซึ่งจะแบ่งโดยฉากที่ 2 จะเป็นฉากที่ลุงพลเดินเข้าคลินิกและนั่งรอคุยกับหมอ ส่วนฉากที่ 3 จะเป็นฉากที่ลุงพลคุยกับหมอนะคะ ต่อมาในฉากที่ 4 นะคะ จะเป็นฉากที่ลุงพลทดลองใช้เตียงอัจฉริยะนะคะ ในฉากนี้จะเริ่มต้นด้วยตอนกลางคืนนะคะ จะเป็นหลังจากที่ลุงพลซื้อเตียงนอนอัจฉริยะมาทดลองใช้แล้ว ลุงพลจะมีความกังวลใจเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าเตียงนอนอัจฉริยะจะสามารถทำให้ลุงพลหลับได้จริงหรือไม่นะคะ ลุงพลจะมองเตียงอัจฉริยะด้วยความสงสัยก่อนทดลองใช้งาน และจะเริ่มนอนลงบนเตียง ระบบต่างๆ ก็จะเริ่มทำงานนะคะ ต่อมาในฉากที่ 5 นะคะ จะเป็นฉากที่แสดงให้เห็นถึงผลลัพธ์ที่เห็นได้ชัด หลังจากทดลองใช้เตียงอัจฉริยะมา 3 เดือนของลุงพลนะคะ จะเห็นได้ชัดว่าความเครียดของลุงพลได้หายไป ร่างกายแข็งแรงขึ้น มีแรงที่จะทำกิจกรรมที่ชอบอีกครั้ง และจะเห็นถึงใบหน้าที่ยิ้มแย้มของลุงพลที่มีความสุขที่ได้นอนหลับเต็มอิ่มนะคะ ไม่มีความเครียดว่าเราจะนอนไม่หลับอีกนะคะ ค่ะแล้วต่อมาในฉากที่ 6 นะคะ จะเป็นฉากที่ลุงพลกลับมาพบหมอเพื่อบรรยายถึงความเปลี่ยนแปลงหลังจากที่ได้ทดลองใช้เตียงนอนอัจฉริยะนะคะ ซึ่งลุงพลจะมีใบหน้าที่ยิ้มแย้มเป็นอย่างมากนะคะ หลังจากที่ได้ทดลองใช้เตียงนอนอัจฉริยะและได้หลับเต็มอิ่มนะคะ คุณหมอก็จะดูผลการนอนหลับที่ลุงพลได้ให้มา ซึ่งหลังจากได้อ่านผลการนอนหลับของลุงพลแล้วนะคะ คุณหมอก็จะพูดด้วยรอยยิ้มอบอุ่นว่าตลอดช่วง 3 เดือนที่ผ่านมาคุณภาพการนอนของลุงพลดีขึ้นมาก และเอ่ยคำอวยพรให้ลุงพลว่าดีใจด้วยครับลุงพลที่ตอนนี้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ลุงพลก็จะยิ้มและพูดขอบคุณคุณหมอที่แนะนำเตียงนอนอัจฉริยะให้ค่ะ